สวัสดีครับทุกคนวันนี้ตั้มจะมาทำคลิปที่หลายๆคนรู้รู้รู้แล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ยังไม่ทราบเนาะก็คือการใช้เบรกโฮนะครับ เบรกโฮนะครับหรือออโต้โฮเนี่ยมีไว้ทำไมตามตรงตามชื่อเลยก็คือมันช่วยชะลอเบรก ไอ้ช่วยเบรกนะครับโดยที่เราจะไม่เมื่อยล้าเป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับ แล้วก็มีส่วนจะช่วยในเรื่องของการขับขี่ นะครับในการกรณีรถติดในเมืองค่อนข้างสูง ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ย เรื่องล็อกที่มันปลดล็อกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กที่มีเสียงในรถนะครับ เวลามันคลายล็อก พอรถขยับทีเรากด P ใช่ไหมครับ มันคลายล็อกรถขยับที มันก็จะเกิดการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกิดการล็อกรถ พอเราคลายล็อกอะครับ พอเราขยับขยับทีคลาย พอเรากด P เอ้ยกด P ทีหนึ่งคลาย ขยับทีหนึ่งล็อกอย่างเงี้ย ล็อกมันก็จะมีเสียงดังปักแป๊กปักแป๊กในรถนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ ที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็ช่วยช่วยตอนขึ้นทางชันก็ได้ อย่างเช่นเราไปเที่ยวดอยอินทนนท์รถติดๆในช่วงเทศกาลนะครับ เบรกโฮจะช่วยคุณได้มากนะครับ ก็มาดูกันครับว่าวันนี้ คลิปนี้ นะครับตั้มก็จะพยายามให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ยได้ยุ่งยากเลยใน X-Force hev ของเรานั่นเองนะครับ ไปดูกันครับ นี่ครับหน้าตาเจ้าเบรกโฮนะครับหรือออโต้โฮของเรานั่นเองจะอยู่ตรงฝั่งซ้ายของด้านเกียร์นะครับ ตัวนี้นะครับทุกคนเห็นก็คือเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้คือออโต้โฮนะครับ จะมีใน Mitsubishi ในอนาคตปัจจุบันหลาย ๆ รุ่นแล้วนะครับ ใน Xpander hev ของเราก็มีนะครับ แล้วก็ในตัว X-Force hev เราก็มีเช่นกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตั้มขออนุญาตปิดก่อนนะ ตอนนี้สถานะไฟเขียวเนี่ยคือเปิดอยู่นะครับ อ่า เปิดแล้ว มาดูที่หน้าจอทุกคน ทุกคนจะเห็นคำว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ โอเค ทุกคนจะเห็นนะครับ จะมีคำว่า ready นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ทุกคน เห็นไหมฮะ ใต้ ready เนี่ยจะมีคำว่า hold สีเขียว ถ้า hold สีเขียวติดเนี่ย หมายถึงว่ายกขาออกจากแป้นเบรกได้เลยนะทุกคนนะครับ นี่ผมเข้าเกียร์ D อยู่ใช่ไหมครับ เขาก็จะโฮเบรกไว้ให้ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่รูปรถเห็นไหมครับ ทุกคน ไฟเบรกติดนะครับ อันนี้เขาโฮเบรกไว้ให้นะครับ ทีนี้พอไฟเขียวทำไงครับ ก็แตะคันเร่งนิดนึงครับ ปึ๊บ นะครับโฮจะเปลี่ยนเป็นสีขาวรถเลื่อนไปปึ๊บ พอเราเบรกครับเบรกเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเห็นไหมครับทุกคน ก็ยกขาออกได้นะครับ อันนี้คือเขาจะโฮเบรกไว้ให้ ช่วยให้เราเนี่ย ไม่เมื่อยล้าในขณะขับขี่นะครับ ลองอีกทีนะครับ สังเกตคำว่าโฮใต้คำว่า ready นะสีเขียวๆนะครับพอผมแตะคันเร่งปุ๊บไปแล้วนะครับปึ๊บพอเราเบรกปุ๊บ เบรกให้ให้จมเลยนะครับ จนมันเปลี่ยนเป็นสีเขียวเราถึงจะยกขาได้นะครับ เขาจะโฮไว้ให้ประมาณสามนะครับถึงห้านะครับ นาทีโดยประมาณเนาะเสร็จแล้ว เขาเวลาเขาจะปลดโฮเนี่ยเขาจะมีเสียงเตือนที่หน้าจอกันครับ ติ๊ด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 ให้เรารู้ว่าเขาจะคลายเบรกแล้วนะ ทำยังไงต่อครับถ้าเมื่อเขาจะคลายเบรกเราก็เหยียบซ้ำไปอีกทีหนึ่งครับ ให้ขึ้นสัญลักษณ์สีเขียว นะครับเขาก็จะโฮไปเรื่อยๆนะครับ ฟังก์ชันนี้มันดีมากๆนะทุกคน คือเวลาเวลาเราใช้เนี่ย ในการขึ้นเขานะครับ อย่างเช่นไปช่วงเทศกาลอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือช่วยได้เยอะนะครับ เวลาเราขึ้นเขาลงห้วยอย่างเงี้ย เวลารถติดติดจัดๆในช่วงเทศกาลเนี่ยโหมานั่งเหยียบเบรกกันคลายกันเนี่ย มันก็จะรู้สึกถึงถึงนั่นเลยนะครับ ถึงการเมื่อยอ่ะทุกคนฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยในในเรื่องต่างๆได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเราจะเปิดปิด การใช้งานเบรกโฮเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเราจะไม่อยากใช้เขาอะเนาะ นะครับ อ่ะ ปิดยังไง ถ้าเราไม่ได้คาด belt นะครับ safety belt เนี่ย นะครับ ปิดได้นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันนี้ อ่ะเบรกมือไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเราจะเปิดเมื่อไหร่นะครับ ทุกคนดูนะอ๋อเนี่ยครับ เห็นไหมเปิดไม่ได้เขาจะตึ๊ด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 แล้วก็แจ้งเตือนที่หน้าจอนะครับ ดูนะครับ ถ้าเราไม่คาด safety belt ก่อนก่อนที่จะทำนะครับ อ่า เขาก็จะไม่ยอมให้ทำงานครับ แต่ถ้าเราคาด belt เกิบ เนี่ยนะครับ เราก็เปิดเปิดการใช้งานได้นะครับ ทุกคน ยังไม่ต้องตกใจครับเมื่อเปิดแล้วมันจะไม่ไม่มีสัญลักษณ์เลย เพราะตอนนี้ต้องเข้าเกียร์ P อยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเข้าเกียร์ D นะครับ มาเลยทันทีเห็นไหมครับ ทุกคน อ่า เนี่ยครับไม่ง่ายแล้วง่าย ๆนะครับ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งคือเมื่อเราเลือกกด P กด P ตัวนี้นะ นะครับปึ๊บ นะครับ เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้จะทำงานช่วยทันทีนะครับผม นี่ครับง่ายๆกับการใช้เบรกออโต้โฮนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นฟังก์ชันมาตรฐานของรถในปัจจุบันถึงอนาคตแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะหลายๆรุ่นที่มีก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับทุกคน โอเค ถ้าอย่างนั้น ตั้มขอลาไปกับเจ้าเบรกโฮนะครับ